สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวผมพามาชมอาหารครับ งัวหน้าแล้งนะครับ อาหารงัวที่ผมใส่หน้าแล้งครับ ตัวนี้ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วยผสมรำนะครับ ผมก็ผสมรำให้กินครับ นี่ครับ งัวกินดีนะครับ นี่ก็กินใกล้หมดแล้ว สับต้นกล้วยนะครับ ผสมรำให้กิน นี่ครับ อ้วนนะครับ ตัวนี้ครับ ก็เฮ็ดให้งัวกินดีนะครับ นี่ครับ ถ้าอยากให้กินดีก็ผสมรำจังซี่นะครับ แล้วก็ผสมน้ำนิดหน่อยครับ งัวมักไหมครับ กินดี ตัวนี้ก็เป็นงัวแม่ลูกอ่อนนะครับ ลูกเพิ่งคลอดได้เดือนหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อาหารหน้าแล้งนะครับ เวลาที่มันอึดบ่มีหญ้านะครับ หาหญ้ายากครับ แถวบ้านเฮามันหน้าแล้งแล้วมันแล้งนะ หาหญ้ายาก นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงัวฝาแฝดนะครับ ฝาแฝดผม นี่ก็กินใกล้หมดแล้วครับ กินดีนะครับ แล้วก็เฮ็ดให้งัวก็ถือว่าอ้วนนะครับ บ่จ่อย ก็แก้ไขปัญหาได้นะครับ เวลาบ่มีหญ้านะครับ ต้นกล้วยสับให้กินนะครับ โอ้ ต้นหนึ่งได้หลายนะพี่น้อง ต้นหนึ่งก็ได้หลาย ถ้ากินดีก็ผสมฮำนะครับ ผสมฮำ ผสมรำให้กินนะครับ เป็นรำหยาบนะครับ พี่น้องสนใดสนใจก็เอาไปใส่ได้นะครับ เอาไปใส่ได้ นี่นะครับ อาหารสูตรพิเศษครับ กินหญ้ากินเฟืองครับ หน้าแล้งครับ ใส่ต้นกล้วยเป็นหลักนะครับ ตอนนี้ครับ โอเคครับ ฝากติดตามทางช่องโชกุนฟาร์มนำนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ ที่เข้ามารับชมนะครับผม กินแล้วก็นอนครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ